ฮัลโหล สวัสดีครับผม ตอนนี้เราอยู่กับช่อง PYB Finland Channel นะครับผมมือนี้ทำการแสดงนะครับผมในแต่อะไรรอบที่ ยี่สิบนะพี่น้องเด้อแต่งตัวเสร็จแล้ว มือนี้พร้อมเพียงกันเบิดแล้วบ้านแสงทองฟินแลนด์พี่น้องนะครับผมผู้ขายตัวขายไปเอ็นบอง ป้าคือใส่เสือกำมั่นใจมันโอ้ย หน่อยก็องแดงนิดนึง
น่า
ความหนาลาความหนาลาเดี๋ยว
โอเค
จะพาไปดูพี่น้องเมื่อนี้แขกรับเชิญหรือว่าคุณพ่อนะครับผม ที เอฟ ซี รอบติดตามกันนะครับผมมาหอดมาถึงแล้วแล้วก็แต่งตัวอยู่นะครับผมนี่พี่น้องครับพี่นะ คุณพ่อแต่งตัวอยู่นะครับ คุณพ่อวีรพงศ์ครับ
สวัสดีครับ
พร้อมไหมคุณพ่อเมื่อนี้
พร้อมครับพร้อม
เป็นยังไงบ้างวันนี้จะมาขึ้นเวทีลูกๆ
เป็นตื่นเต้นไหมลูก
<laughs> มาขึ้นเวทีลูกหลานเมื่อนี้
เป็นตื่นเต้นครับ อยู่ในมุมนี้อีกมุมหนึ่งมุมของเขาเรียกว่ามุมโซเชียลนู่นเนาะ
ครับ
อีบอยก็อยู่มุมปลามุมมืด
โอ้ยกับบอลากับกว้างขวาง
เอ้า ไม่ไม่ไม่แต่ก่อนมันเป็นลักษณะไม่รู้ล่ะแต่ว่าตอนนี้มันไปไหนไม่ได้
คือกัน ครับ ครับ
อยู่บ้านซื่อๆอีบอกก็ได้มาอยู่นี่นะมามาอยู่น้ำลูกน้ำเต่าเนี่ยคือว่าไฟเมื่อกี้คือโอเคเลย
อืม ครับ
ครับแล้วก็ถ้าได้ขึ้นไฟนี่คือสิมีคนของจักอีพ่อหลายอยู่ อย่าลืมติดตามกันแล้วกันนะลูกเนาะ
มือนี่ยายนวลแล้วว่าอุ้ยเห็นสีไทยดูน้ำพออยู่
แม่เจ้า
อืมยายนวลอืมอันบ้านมากหลายเธอเรียนตัวตัวแทนมือนี่
แม่ บอก
เป็นว่าเอ้าเพิ่นคือหูจักซื้อแม่ว่าสั่นเพิ่นว่าเอิ้นยายนวลคือหูจักซื้อแม่เพิ่นว่า <laughs> เรียกเราไปพวกนั้นน่ะ
ครับกำลังแต่งตัวครับ
พี่มาร์ควันนี้แต่งหน้าเองใช่ไหม
ครับ
แต่งเอง
เบาๆ
โอ้
เบาๆใช่ไหมนี่
ก็จะซีไว้ผู้แต่งให้
บ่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 ให้ผู้อื่นแต่งให้มาเลย
เห็นบอกเป็นยังว่ามั่นใจบอก
เพราะว่าแต่สมัยเด็กน้อยให้เคยให้เขาเจ้าแต่งให้ตอนเป็นหมอลำน้อยๆเป็น
มันเป็นอะไรบ้านี่
ต่างวง เพิ่นจักให้ใส่หยังให้แล้วสีฟ้าสีนั่นสีนี่เฮาโอ้ยน้องเก็บไปทั่วกัน
อันละอันละของแท้นั่นแต่ว่าก็แต่งเองตลอดใช่ไหม
เออ บัดนี้ก็แต่งเองมาตลอดแต่ว่าสีเขี้ยวบี้กันคิ้วเบี้ยวแน่หยังแน่ก็บ่เป็นนั่น
อันง่ามขืนโชคกันอย่างตะกี้ก็แต่งเองบอก
แต่งเอง
อืมแต่ว่าเป็นวิธีเจ้าของสิแต่งหนากว่านี้เงินบอก
เพราะว่า
ด้วยทำนี่
ซ้ำนี่เลย
โอ
อันเขาจะว่าบ่แต่งหน้าจักเทื่อย้อนว่าแต่งหลายแล้วมัน
้
หน้าเขามันบ่ได้นะ
โอ้ยนั่นบ่ถามหมู่ถามแต่เจ้าของกันบ่
แมนแมน
หมู่เขาไว้ดีเจ้าของบ่ถามเจ้าของถามถามบ่ถามผู้อื่น
แมนลูกแมน
บ่มั่นใจเนาะ
เพราะมั่นใจเพิ่นมาเพิ่นแต่งเองเวลาขึ้นโชว์ขึ้นหยัง
แมน
อืม
เปิดท่าแปลงเบาๆ
คนเบ้าหน้าดีอยู่ดอกแห้งแต่งแห้งรอพี่น้องแต่ว่าเพิ่นบ่มั่นใจเพิ่นถามเจ้าของผู้เดียวอืมแต่งอะไรโลด
แมน ฟัง
เมื่อนี้ก็ย่านลองมาถึงเหนือย่านผิดขี้
โอ้ยบ่ต้องยานไปที่นี่ไปที่เขาไปขี้ทุกคน เป็นไปต้องยานพี่แลนด์ฮอนน้องเบิด
โอ้ ไทย
เสียงไรเรคคอร์ด ปิดประตูให้ปิดประตูหน่อยลูก ค่ายนี่ ค่ายนี่มีแต่คนดังๆเรียกแต่ว่าต้องเสียงไหนยังสีดังสิมาลองมวนลองไพ่ลองนี่เขาบ่เบิง ยี่ดีอันนี้คือเรื่องจริง
สาธุให้ดังให้ดังนะ
มันต้องคอนเซ็ปต์คอนเซ็ปต์เพราะมันแบบว่า
เออ
ไปร้องกับดนตรีร้องไม่ทันดนตรี
อืม
ร้องผิดเนื้อ
เออ
แล้วก็เปลี่ยนเนื้อร้องเตรียมคำไม่ถูกคีย์
อัน ปกติบ่ได้ร้องหมอลำใส่มามาร้องอยู่นี่เลยทั้งที่บ่เคยร้องบ่บ่ได้ร้องปานใดสิร้องแต่เพลงเจ้าของส่วนมากบัดนี้มา
เดี๋ยว อืม
มื้อนี้มาร้องกุหลาบแดงครับมันที่ว่าซากุระ
เคยเห็นร้องเพลงอะไรนะไทยทำไมเคยร้องบ่ ไทยทำไม
เออก็บ่แม่นบ่แม่น
ลอง
อันนั้นนุร้องร้องอหย่างว่า
อันเพลงมีอินดีไหมจะเพลงยังก่อน
อินดี้ละหลายเพลงอยู่ชาบูก็ร้องไหม
ที่วิวหลายๆนั่นไหนที่เขาเมียนหลายๆนั่นนะ
เฮ้ยละอันคันแม่นเอาลงกับถึงได้แล้วฉะนั้นมันไหม
เอ้า แค่มาถึงดาบ่ดังสิมัน
เออ
วงสวัสดิ์
ชอบรถ ไม่ถูกด่าไม่ดังนะ
บอกไปนะลูกบอกไปนะ
เออ
บอกไปนะอยากจะคนดังน่ะ
บ่บ่กล้าบ่ดอกเพิ่นกับเป็นอ้ายเป็นหยังแต่ว่าต้องถือด่า
ไอ้กับสร้าง
ต้องถือด่าจังสิดังได้พ่อ
อ๋อถึงได้
ไอ้กับสร้างบอกเลยมันเป็นสี่หลังที่ที่ที่มาความดัง
ครับ
ฟังฟังเราบอกเลยว่านี่ถ้าบ่บ่บ่ดังบ่ดัง บ่สนใจมา
ตอนนี้กับบ้านเซาดาดิ
ฮะ
ตอนนี้กับบ้านถึงเซาดา
ลูกนะ
ครับกันยังได้ก็นั่นแหละคือคนดูเราอยู่เขาถึงจะตำหนิเราตลอดเวลาเป็นยังมาลาพ่อ ผู้ใหญ่ไม่เรียกนี่เสียงไม่ได้ดีเลยนี่ไปหาฟังโลด แหงโคกอีโดยอันนี้แหงเสียงดีพี่น้อง
โอ้ โอ้หนักแล้วเนี่ยอยากจำเนื้อร้องมาเลยมันร้อง แล้วก็ร้องเพราะว่าหมอลำบ่เคยได้ร้องนะอยู่วงก็บ่เคยได้ร้องมาเลย
อยู่วงนี้เสียงดีมีแค่คนเดียวแพรวๆกับพี่หมีแล้วก็พี่หนิงนอกนั้นก็ไปทุกที่เรียนเบิร์ด
นี่ล่ะ
บอยมันมันน้องคาราโอเกะอยู่งั้น
ต้องเรียนบ่อยๆเนาะ
อ๋อ
อ่าแต่ว่าเรา
อันนี้ญาติทุกคนด่า
ผมก็ย่านเด้แต่ว่าผมสิ้นแล้ว
อ๋อจริงแล้ว
บักพี่มันฟินแลนด์มึงบ่หมอปิ่นนักร้องดอกมึงไปเฮ็ดเบื้องหลังดีกว่าสิเราก็เสียใจนะเราเสียใจอยู่แต่ว่า
อืม
ในเมื่อ ขอบความเป็นอย่างซี่เขาก็ต้องรับตรงซี่แล้วเห็นว่าเราไม่เข้าสูง เอฟ ซี มันก็ไม่เข้าสูงใช่ไหม เอฟ ซี มันมาเลยซ้ำก็ยังจะ เอฟ ซี เรียกร้องพี่มาร์ครอพี่มาร์ค
น่ะ
ทำโชว์ตั้งนี่นู่นใช่ไหมล่ะ
เนี่ย
ว่านี่เป็น เอฟ ซี กับหูเบิร์ดแล้วว่า
แต่ว่าตอนนี้ก็กลับมาแล้วลูกเพราะว่ากลับมาแล้ว
ได้ กลับมาแล้ว เต็มตัว
เต็มตัว
อยากจะประมาณนั้น
เต็มตัวเต็มหัวใจ
ก็จะประมาณนั้นแม่น
อืม
เพราะว่าบ่บ่ยางบ่ได้ไหมลูกบ่ยางบ่ได้ก็คือยึดลุงแล้วเป็นต้นแบบเนาะ
ครับ
แล้วก็ยึดอย่างพระเอกนกแล้วก็พระเอกนกพงศกรไหม
พี่นกพี่นก
อันแมนแมนแมนเราก็สิบอกมาตลอดว่ามากสิไปย่านได้หยังตั้งแต่เฮานี่ก็ยังโดนด่าคือกันเฮาบ่ได้เสียงดีเลยแม่นเราก็บอกสั้นว่าเดี๋ยวผมสิไปหามากเจ้ามือ
พี่นกกับบ่ได้เสียงดีเด้อ ครับ
แกบอกสิว่าผมสิไปหามากเจ้ามือว่าผมบ่ได้เสียงดีจักเม็ดแต่ว่าผมเป็นคือกล้า
ครับ ครับ
ด่าก็ตาม
อืม
คันอยากอยากฟังคนเสียงดีพุ่นไปฟังคนอื่นพุ่นก็ต้องมาฟังนกแกวางอยู่เลยเนี่ยแกจะมาคุยกับมากอยู่ว่าให้กำลังใจมากไหม
ครับ แมนถ้าถ้าคุยกับพี่นกนี่จะจะถูกคอกันเพราะว่าในสไตล์แบบว่าเสียงบอดีแต่ว่าเขาขายความเป็นเฮ้าความเป็นมาความเป็น
แกจะให้มากบอกว่า น่ะ อืมอืม
ไม่บ่ล่ะความเป็นวงศิลป์นี่สินะบ่ล่ะ
แม่นลูก
บ่ได้ขายเป็นว่าอุ้ยฉันต้องเสียงดีนะสินะเป๊ะอยู่แล้วล่ะมันมันเนี่ยกับสิเป๊ะ
เนาะแม่
มันเนี่ยกับสิเป๊ะ
เละเละเละเลยว่ะ
อ่า วันนี้ลองจะเพลงฮะ
สองครับ
สองเพลงผลงานเพลง
อ่ากินหอดซาววังลำกับกุหลาบ
ไปลูกไปแนะนำ
โอ
แดง้
อันนี้มั่นใจสุดแล้วเดี๋ยวเอามาลองดูไหม
ไปแนะนำ
คิดว่าจำเนื้อได้สุดๆแล้ว
อ๋อ
คุณนี่นะแม่เนี่ยพระเอกน้อย
มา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  พระเอกไม่โบนี่
แม่นพระเอกไหม
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ใช่ แนะนำตัว
ซื้ออีหยังครับนี่
ชื่อนุกเกอร์วงศิลป์ครับ
โอ้นุกเกอร์วงศิลป์มาอยู่มาอยู่ด่วนแล้วป่ะพ่อ
ลูกชายน้อย มาอยู่ได้ปีหนึ่งมั้งลูกเนาะ
ครับ
โอ
มาอยู่ได้ปีหนึ่ง
้ เป็นรับบทยังนี่เรื่อง
แล้วบทเป็นพระเอกน้อยในตอนนี้ครับแล้วก็ทำโชว์ให้เมื่อกี้ก็ทำโชว์ให้
โอ้
ทำพิซซ่าโชว์ให้อยู่เนี่ยเนี่ยเอกน้อย
จักหน่อยเนี่ยจักหน่อยเนี่ยจักหน่อยเนี่ย
เอาโชว์เสียงก่อน
เกินกันจักหน่อยเนี่ย
ละอุพ่อตายบ่อายเว้า แนวหลงมักเมียเขา มันอุกเอาในใจพี่
โอ้ สมพ่อเพิ่นได้อยู่วงนี่เนาะเสียงมันคือพอพอวี่เนาะ
เสียง เสียงดีๆครับ
เสียงกว้างมันมันสนามบินคือกันเว้ย
เอาออกมาเนี่ยออกมา มาลั่นกันเลย
เนาะโทนโทนเสียงนี่ไปนำกันเลยอ่ะ ห้องคืนล่ำคืนนี่แบบเออลูกศิษย์เพิ่นยีเลยพี่น้องนะครับผมฝากด้วยมีช่อง YouTube ไหมฮะ
ยังครับผมก็คือ
ยังครับก็น้ำกันครับอ่าอยู่อยู่อยู่ในวง
อ๋อน้ำกันบอก โอ้มี Facebook แบบว่า
วันนี้ได้ต้องอยู่
สาวๆติดตามบ่
นกเกอร์วงศิลป์ศิลปินผู้ไทย
มีแต่เอกว่า
อื
ครับ
มอันนี้ชื่ออะไรนะฮะน้องคนนี้ชื่ออะไร
น้องม้างวงศิลป์ครับ
อ๋อ คนนี้แบบเพิ่งเพิ่งมาอยู่เพิ่งอยู่เพิ่งมาอยู่ใหม่ใช่ไหม
แม่นครับมาอยู่ปีแรกปีแรก
อ๋อมาอยู่ได้กี่เดือนแล้ว ปีแรกเหรอไม่ต้องอายนะ
ครับผม
ไม่ต้องอายนะเชื่อเชื่อค่อยนี่ไม่ต้องอาย
โอ้ย ยาก
เวทีแหลกพี่น้องละกันเพิ่งเคยร่วมงานครั้งแรกนะ
แม่นครับ
จากที่เราแบบ
เอ่อ
เจอกันวันนั้นที่เรามาเยี่ยมเยียมกันเนาะแล้วก็ในโซเชียลพอกันพี่น้องแต่ว่าตัวจริงมือนี้เป็นมือแรก
รวมงานกัน
ที่จะได้ร่วมงานกัน
แม่นครั้งแรก
กะกะกะ
ตื่นเต้นเลย
ตื่นเต้น ก็ฝากฝากฝาก
ยาก
เอฟ ซี บ้านสนอฟฟิแลน
ครับผมฝากไว้หลายครับครับ
ติดตามไอเดอร์นะครับผมพี่มาร์คนะครับผม
ฝากเฟซบุ๊กมาวงศิลป์เลยครับหรือว่าติดตามศิลปินผู้ไทยนำกันแล้วกันครับเพจศิลปินผู้ไทยเลยครับ
มาร์ควงศิลป์ นี่นะครับผมขอบคุณหลายครับผม
ครับผมครับ
บรรยากาศนะครับผมคุณพ่อก็จะรอขึ้น รอขึ้น เวทีนะครับผมอ่า รอขึ้นเวที นั่นเนี่ยพี่น้อง เอาละบัดนี้พี่น้องขอจะขออนุญาตปิดคลิปซะก่อนเด้อพี่น้องป้าปวดแขน
แมนจับลูกระปวดแขนลูกเนาะ
ปวดแขนพี่น้องเอาคุณพ่อภาพปิดคลิปเนี่ย
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณบ้าน อ่าฟินแลนด์บ้านแสงทองให้โอกาสพ่อพี่กับพระเอกมากับพระเอกนุกเกอร์ได้มาโชว์ผลงานในมื้อนี้ได้มาหุ่นจักกับแฟนคลับทางที่
ซัมวา ซัมวาพอมาเจิมเวทีไห่ล่ะเพราะว่า
สาธุ
เพราะว่าเวทีเรายังไม่มีแบบว่า ชั้นครูหรือว่าแบบหมอลำทันครูใหญ่มากพอคนแรกพอที่มากกับมีแต่แบบว่าวัยรุ่นเยาวชนนักร้องสินะคุณพ่อเป็นคนแรกที่ถือว่ามาเจิมเวทีให้เราในวันนี้นะครับผมกับขอบคุณพ่อหลายๆเพราะว่าเวทีห้องกับเฮมายี่สิบรอบแล้วเนาะอันนี้เรายี่สิบ
บ่ลูกบ่ลูก ครับ ครับ
ไม่มีคนไหนแบบศิลปินแบบชั้นแบบ
ครับครับ
รุ่นแบบคุณครูนั่นถือว่าพอมาเจอมาพี่น้องนะครับผมอ่ะเจอกันคลิปหน้าพี่น้องคลิปนี้ขอลืมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะเด้อขอบคุณคร
ครัั
บ
บคุณครับ